สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Family Pond and Pang Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาดูนะคะว่าว่างๆเนี่ยทำอะไรที่อยู่นอกบ้านนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยแล้วทุกคน นี่นะคะทุกคนแช่เท้านะคะ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ไงหันมากันหันมาหน่อยหันมาหน่อย หันมาหน่อย ไม่ยิ้มเลยอ่ะคุณแม่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกคลิปนะคะ ไม่ยิ้มเลย
ไม่ค่อยยิ้มเลยแหละ
วันศุกร์กับวันเสาร์เดี๋ยวก็จะได้เจอแบบเต็มๆกับคุณพ่อด้วยเนาะ นะคะเพราะเราก็จะไปเที่ยวใช่ไหมเอ่ย นะคะ นี่ก็ต้องแช่น้ำสนุกเชียวแฮ่ แฮ่เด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  สเด็กยู ทำไมเสียงมันสะท้อน โอ้ แช่ให้คลี่คลายเปลี่ยนะคะ ออกกำลังกายไปด้วย นี่นะคะแล้วก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะนี่วันนี้วันอาทิตย์ โอเคนะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะตอนนี้คือเสียงดังมาก